สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเป็นคนขายของนะครับ คุณต้องการเพิ่ม ยังไม่ใช่ Order Stock ร้านค้าปิดแล้ว เดี๋ยว แอปเปิลแดงดีกว่า ทำไมอ่ะ เราต้องไปทำงานที่ไหนเนี่ย ออเดอร์มาแล้ว โอเค นี่เราทำงานใช่ไหม เรามาทำงานเหรอ ทำงานกับคนอื่นด้วยเหรอ เติมสต็อกเราเอาแอปเปิลของเรา แล้วก็มาวางไว้อย่างนี้ ต้องไงต่ออ่ะ กวาดกวาดกวาดแล้วกัน อ๋อ เฮ้ย เราแม่งเป็นพนักงานจริงว่ะ ไม่ต้องมีคนมาสอนงานเลยเงี้ย เราแม่งเก่งว่ะ เนี่ยนะ ทำงานหาตังค์ก็อย่างนี้แหละเรา เอ้ย ใครมันทำกาแฟหกจัง มักง่ายแท้ๆ มักง่ายจังเลยครับ ทำไมมันเหลือง มันเหลืองเขียวอลามอย่างเงี้ย เอ้า เต็มแล้ว ทำไงอ่ะ กวาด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  มีของขวัญด้วย ไม่ได้ แม่จะให้เราเติมเงินได้อย่างเดียวเลย เฮ้ย อีก เดี๋ยว อีกแป๊บนึงร้านก็จะเปิดหรอ เนี่ยมีผู้จัดการเลย เฮ้ย เปิดแล้ว เฮ้ย เอา ทำไงทีนี้ ทำไง ไหน เคาน์เตอร์อยู่ไหน นี่ เป็นไง เป็นไง คนเยอะจัง คนเยอะจัง First day First day ไปครับ มา สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ซื้อบ้านเหรอ ว่าแอปเปิลทองด้วย ร่ำรวย ร่ำรวย นี่ เร็วขึ้นแล้วเว้ย ซื้ออะไรอ่ะ โอ้ซื้อเยอะจังเลย กินอะไรเยอะแยะละพวกเราอ่ะ ฮะ หานมเหรอ โอ้ ไม่มีนมอย่างงี้ มาแล้วแล้วก็เจอ เป็นคนนั้นเขาพนักงานขายใช่ปะ ผู้จัดการไม่มี ซื้อนี่ซื้ออะไร คอมพิวเตอร์ด้วย โอ้ เราสแกนจ่ายอย่างง่ายดายนะครับ มา กาแฟสำเร็จรูป พิซซ่าแช่แข็ง มีด้วยเหรอ ในชีวิตจริงอะนะ ขนมปังกรอบ งั้นมันเลยชัด ไอศครีมอ่ะ แอปเปิลสีเขียว เฮ้ย ทำไมกินสีเขียวกันนะ ฮอทดอก ฮอทดอก อะไร แอปเปิลสีทอง หรือว่าช่างแอปเปิลสีทอง แอปเปิลสีเขียว แครอท โอ้ ทำไมอย่างนี้มันออเดอร์แต่แอปเปิลสีเขียวอ่ะ การวยเหรอ อ่า เก็บเงินครับเด็กร้านจะปิดแล้วมาเร็วๆเฮ้ยทำไมมีระเบิดอ่ะ ร้านค้านี่เป็นอะไรกันครับเนี่ย สแกน ขนมปังกรอบ ไอศครีม คนนี้ซื้ออะไรแอปเปิล แอปเปิลพิซซ่าพิซซ่าสีทอง อ่ะ งง แอปเปิลสีทอง อะไรอ่ะเขาเข้ามาบ่นอะไรอ่ะ ว่ามีหนุ่มๆค่าเข้าน้ำ ซุปต้นหอม ขนมปังกรอบ อ่ะ พิซซ่าแช่แข็งเฮ้ยข้างนอกมีอะไรวะ ให้คนนี้มาช่วยละ ทำอะไรกันเนาะโอ้ขยะขยะ โอ้ พวกนี้เขาทำอะไรกันหนอ นี่มีคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์ด้วยว่ะ ร้านที่เรามาทำงานนี่ก็ ใครรักอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะหืม โอเค มันบอกว่าไม่สามารถหาฮอทดอกได้ หาฮอทดอกไม่เจอนั่นเอง หาอะไรอ่ะคนนี้หาอะไร อ้าวไม่ได้หาอะไร ก็ขอความช่วยเหลือทำไม เอ้าทำไมร้านเราจะล้มละลายล่ะ แต่มันทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ทำงานมาแรกบริษัทจะเจ๊งแล้วว่ะ Stop buying Green Apple ใช่ใช่ใช่ Why you only sell Green Apple Please order other item for store นี่เป็นไงเป็นไงทักษะภาษาอังกฤษเรา มัวตัวถั่วเหลงนะครับ Why <laughs> ถามมาก่อน ทำไมคุณถึงชอบ Green Apple You like to eat Why ใช่ไหมBilly Billy is no sense I want to salary where the boss ไม่รู้ถูกไหม Boss should pay me my salary salary พิมพ์ไงนี่ปะเออ For buy Robux Robux อ๋อ เป็นผู้จัดการเราต้องซื้อตำแหน่งเลยเหรอ Please please someone head to manager ไม่รู้ถูกไหมนะ ตึงตึงเตะตึงตึงตึงเตะมีคนมาละ โอ้ยทำไมร้านมันวุ่นวายอย่างเงี้ย อ้าวขยันจังครับ คาฟะกะลากะลา นี่มีเต็นท์ด้วย Don't leave our store bus stop is store นี่เฮ้ยโรนเฮ้ย ไม่ได้ห้ามบูลลี่ครับ บูลลี่สังคมห้ามบูลลี่ โอเค ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่า ไปคลิปหน้ากันเลยครับ